สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาถ่ายวิดีโอนะฮะเป็นคลิปวิดีโอการเลี้ยง ลูกกุ้งลงเดินนะฮะหรือว่าโกสลงเดินนั่นเองที่เราซื้อมาตัวละสามร้อยห้าสิบตัวละห้าร้อยตัวละพัน พันห้า แล้วแต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับว่าจะสวยขนาดไหนแล้วก็ ราคาขนาดไหนนะฮะแต่สำหรับผมแล้วว่า <laughs> ผมซื้อเอาแบบธรรมดาดีกว่านะแบบไม่แพงมาลองเลี้ยงดูก่อนนะฮะว่าการเจริญเติบโตนี่เป็นไงบ้าง หลายๆคนก็มีหลายๆทฤษฎีนะฮะในการเลี้ยงใส่นู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดนะฮะแต่สำหรับผมไม่จำเป็นนะฮะ ใส่แค่ใบหูกวางนะฮะใบหูกวางผมก็เอาไปต้มน้ำก่อนนะฮะให้ให้มันแบบว่า อะไรล่ะ ให้สีสีเหลืองของใบหูกวางให้มันออกไปบ้างนะฮะในบางส่วนในการต้มน้ำต้มเสร็จแล้วก็ไปตากแห้ง ตากแห้งเสร็จแล้วผมก็พอให้พอมันแห้งใช่ไหมฮะเรามาตัดครึ่งใส่เป็นสองช่องเนี่ยฮะผมเลี้ยงซื้อมาสี่ตัว ซื้อมาทดลองดูสี่ตัวนะฮะ ซื้อมาได้ประมาณ สี่ถึงห้า วันนะฮะ ถือว่าโตไวนะครับแป๊บเดียว จะหนึ่งเซนนี่แหละ โตไวโตไวมาก บางคนก็มีหลายๆคนถาม ฟาร์มใหญ่ๆหรือว่าถามคนที่เขาเลี้ยงเยอะๆนะครับว่ากินอะไรทำไมโตไวกินนู่นกินนี่บางคนก็บอกกินไส้เดือนกินหนอนแดงอะไรประมาณนี้นะครับแต่แต่สำหรับผมแล้วผมว่ามัน มันก็ขึ้นอยู่กับตัวกุ้งนะถ้ามันเป็นคนกินเก่งมันก็โตโตไวเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมาก อาหารแล้วก็เอาอาหารเม็ดที่เราให้กุ้งตัวโตกินนะฮะอาหารเม็ดแล้วก็เอามาบด บดเป็นเม็ดเล็กๆนะฮะ ให้วันเว้นวันก็ได้สองวันให้หนึ่งครั้งก็ได้ แต่สำหรับผมผมจะให้ประมาณแบบ วันเว้นวันนะครับ จะไม่ให้ทุกวันเพราะว่าให้ทุกวันมันมันกินไม่หมดอยู่แล้วฮะ แต่ถ้าสำหรับใครนะครับที่ขยันแบบว่า ตักเศษอาหารที่มันกินไม่หมดก็ให้ทุกวันก็ได้ครับให้ตอนเฉพาะตอนกลางคืน แค่นั้นนะแต่ให้ไม่มากนะฮะให้นิดนึงนะฮะ เพราะว่าถ้าอาหารไม่เพียงพอไงมันก็จะสามารถกัดกินใบหูกวางได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วง ไม่ต้องเอาใจใส่มากนะครับบางคนเอาใจใส่มากเฮ้ยกุ้งจะ โตไวไหมกุ้งจะติดโรคไหมกุ้งจะเป็นอะไรไหมมันจะตายไหมนะครับไม่ต้องคิดมากนะครับไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเยอะนะฮะแค่เราทำที่อยู่ อ่าเอาใบหูกวางให้เขาใส่เงี้ยเขาก็สบายเขาละไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไป อะไรกับเขามากนะครับ เอาใจใส่ ให้ให้พอประมาณอย่าอย่าเอาใจใส่เยอะเกินไปนะครับ เนี่ยครับทฤษฎีบางคนก็ให้หนอนแดงสำหรับผมแล้วผมจะไม่ให้พวก ไส้เดือนหรือหนอนหนอนแดงนะเพราะว่ามันมันน้ำมันมันจะทำให้น้ำมันมีกลิ่นแล้วก็น้ำมันเสียไวนะครับ แต่ว่าสำหรับ ท่านใดที่แบบว่าให้หนอนแดงหรือให้ไส้เดือนอยู่ก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่ามันก็มีโปรตีนมันก็ทำให้กุ้งโตไวได้เหมือนกันแต่สำหรับผมแล้วผมก็เลี้ยงแบบว่าลูกทุ่งลูกทุ่งนะฮะเลี้ยงไปประมาณนี้ ให้แค่นี้พอ อาหารเม็ดนะฮะแล้วก็ใบหูกวางไม่มีอะไรมาก ครับผม